กระสือยายเนียน บ้านนาป่านรก ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ย้อนหลังไปกว่า100 ปีก่อน ยุคข้าวอุดมสมบูรณ์มีบ้านเรือนเก่าแก่ในชนบทปลูกอยู่มากมายไอ้จอนเด็กชายไว้ผมโกะเดินแบกจอบเข้าไร่ไปกับยายแทบทุกวันมันเป็นเด็กแปลกที่ชอบฟังเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ได้เข้าสวนกับยายได้ฟังเรื่องเล่าสารพัดมันก็เพลิดเพลินของมันไป วันหนึ่งมันได้ยินย่ากับเพื่อนย่าของมันพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติเกี่ยวกับเรื่องประหลาดที่มันก็เพิ่งจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรกก็คราวนั้น
อีปริก มึงรู้ไหม แถวบ้านนาหมู่บ้านไม่ห่างจากเราเริ่มมีผีกระสือบุกเข้ามาแล้วนะ พูดเป็นเล่นไป เองคิดจะหลอกไม่ให้ไอ้จอนตามข้าเข้าสวนมากกว่าละมั้ง
ยายย้อยเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับยาย แค่อ้าปากเล่าเรื่องผีกระสือไอ้จอนก็ตาลุกวาวเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างใจแค่นึกว่าเป็นแค่นิทานหลอกเด็กเสียด้วยซ้ำจริงเหรอยายปลิกหน้าตามันเป็นยังไงครับ
อย่าไปฟังยายย้อยให้มากนักเลย เดี๋ยวเองก็ผ่านกลัวผีสางขึ้นมาข้าไม่ต้องเข้าสวนคนเดียวหรอกหรือ
โอ้ยระดับหนูนะไม่กลัวหรอกยายผีอะถ้าหนูเจอมันตอนกลางคืนนะยายหนูจะวิ่งหนีให้ดูเลย
อ้าว ไหนว่าไม่กลัว
ก็ไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่ได้อยากเห็นนี่นาใช่ไหมล่ะว่าแต่ มันมีจริงหรือเปล่ายายไอ้ผีกระทรงกระสือที่ยายเล่าเนี่ยมีจริงเหรอ ไอ้จ้อนท่าทางตื่นเต้นมันขยับเข้าไปใกล้ๆเชื่อว่าไม่คนใดก็คนหนึ่งต้องเล่าเรื่องราวผีกระสือให้มันฟังซึ่งยายย้อยรู้จักเรื่องราวละเอียดละออไปเสียหมดตามประสาคนแก่ไทยบ้าน ถึงขนาดเล่าเป็นฉากๆให้ไอ้จ้อนฟังได้ ไอ้จ้อนมันก็ตั้งใจฟังอย่างน่าสนอกสนใจ
มีจริงสิ เขาว่ากระสือยายเนียนอยู่หมู่บ้านติดกับเรานี่ละ เที่ยวออกอาละวาดยามค่ำคืน ดวงไฟสว่างโพลนลองลอยออกหากิน ทางโน้นเขาเริ่มรู้จะออกปราบ เพราะนอกจากมันขโมยรกเด็กไปกิน หลังๆก็เที่ยวขโมยเป็ดไก่ชาวบ้านยกเล้า ทางการเริ่มออกปราบก็เริ่มย้ายถิ่นฐาน เขาว่ามันปลูกกระท่อมอยู่เลยสวนเราไปนี่ละ
เดี๋ยวนะยายใช่กระท่อมเก่าๆที่อยู่ติดกับต้นตาลเดี่ยวหรือเปล่า
ทำไมเองรู้วะ หรือว่าเองหนีไปเที่ยวทางไหนมา
ยายปริกบ่นขึ้นมาด้วยความที่อดเป็นห่วงหลานชายของแกไม่ได้ เปล่านะยายผมไม่ได้ไปแต่ผมได้ยินเพื่อนๆเด็กวัดมันคุยกันว่าบ้านหลังนั้นน่ะมียายแก่หน้าตาแปลกๆอาศัยอยู่ด้วยละใครเข้าไปใกล้ๆนะบางทีโดนก้อนหินขว้างไล่ด้วย
อย่างนั้นหรือ เห็นทีจะต้องเป็นกระสือจริงแน่ๆเอ็งก็ระวังตัวด้วยนะไอ้จอน มีหนังลิเกอะไรบ้างก็งดไปบ้าง
ยายย้อยออกปากห้ามปรามเอาไว้ ด้วยวัดใกล้บ้านไอ้จ้อนมากคืนไหนมีหนังกลางแปลงมันก็อดไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องชวนยายออกไปดูด้วยตลอด
เอ็งไม่ต้องห่วงหรอกอีย้อยถ้าฉันไม่พาไปลำพังไอ้จอนก็คงไม่ไปไหนคนเดียวหรอก
ไอ้จ้อนถึงกับทำหน้าตาเซ็งพรางโกรธเกลียดขี้หน้าผีกระสือตัวร้ายเข้าไส้มันจำฝังใจถึงขั้นอาฆาตมาตร้ายอยากให้เจอผีกระสือตัวนี้นะถึงจะเจอแค่ทีเดียวมันจะจับตัดไส้แล้วมาแขวนตากแดดให้ดูเลย หลายวันผ่านไปในเมื่อยายปริกไม่พามันไปงานวัดมันก็จะย่องไปเองนัดหมายกับเพื่อนของมันนั่นก็คือไอ้แต้มที่อยู่บ้านเลยไปไม่ไกลพกไฟฉายไปกระบอกหนึ่งเมื่อมั่นใจแล้วว่ายายปริกหลับสนิทก็ค่อยๆย่องลงไปด้วยความเงียบกริบลำแสงจากกระบอกไฟฉายสาดส่องไปตามทางเดินที่เต็มไปด้วยดินแดง สลับเทือกสวนไร่นาจนผ่านไปถึงบ้านของไอ้แต้มไอ้แต้มมันก็กระโดดพรวดออกมาจนไอ้จ้อนตกใจร้องแหกปากออกมา เฮ้ยมึงจะแหกปากทำไมเหี้ยอะไรวะเฮ้ยหุบปากนะมึงเดี๋ยวลุงกูก็ตื่นพอดีหรอกเดี๋ยวก็ความตายกันพอดีไม่ได้ไปกันเลยนะมึง ไอ้แต้มตะเบงเสียงด่าเพราะกลัวว่าลุงดุยของมันจะรู้เข้า ก่อนพากันเดินไปดูหนังดูลิเกอย่างสุขใจ กูว่าจบเรื่องนี้พวกเรากลับกันเถอะมึงยิ่งดึกนะอากาศแม่งเย็นจะเยือกแปลกๆไงก็ไม่รู้คืนเดือนมืดด้วยซ้ำยังเป็นวันพระใหญ่อีกเจอดีข้างทางกูกลัวว่าจะหนีไม่ทันน่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามึงกลัวผีงั้นเหรอวะเราเป็นเด็กวัดมากี่ปีแล้ววะฮะศักดิ์ศรีเรามีมึงจำหลวงพี่บวชใหม่ได้ไหม เออจำได้ทำไมแล้วมึงจำพระที่หลวงพี่ให้กูได้ไหม อ่ะหลายองค์จำได้เมื่อวานลุงกูไปเที่ยวมารถตกเหวเลยดิตกเหวไม่พอพุ่งลงไปในน้ำอีกด้วยอ่ะลุงมึงตกใจป่ะถ้าเป็นคนปกติคนอื่นอาจจะตกใจแต่ลุงกูไม่ท่านพนมมือขึ้นนึกถึงพระที่ห้อยคออยู่แล้วท่านก็ลอยขึ้นเหรอจมคนแรกเดสัตว์ทำไมพระตั้งย่ามนึงเอาไปหมดเลยไม่จมให้มันรู้ไปดิทุยกูนึกว่าศักดิ์สิทธิ์อันนี้เขาเรียกว่าศรัทธาแบบไม่พอดีอ๋อ แต่ศรัทธาพอดีพอดีอย่างพวกเรานี่จะไปกลัวอะไรวะเราเป็นเด็กวัดมาตั้งหลายปีใช่ไหมล่ะ เฮ้ยมึงจะพูดยังไงก็เถอะพระก็ยังกลัวผีเลยนับภาษาอะไรกับเด็กวัดอย่างพวกเราวะมึงอ่ะมึงไม่กลัวก็ช่างหัวมึงนี่แต่ก็กลัวกูลูกผู้ชายพอกล้ายอมรับว้ยแล้วกูยังต้องมาระแวงเรื่องไอ้กระทรงกระสือไอ้อพยพบ้านนงบ้านนาอะไรอีกเนี่ยที่เขาบอกว่าอพยพมาจากหมู่บ้านอื่นเข้ามาหมู่บ้านเราอ่ะขอหามยามซวยขึ้นมานะมึงเจอเขาแล้วทำยังไงมึงคิดดูดิ ฟังไอ้แต้มเล่ามันดูตื่นกลัวอยู่ตลอดเวลาคบหามันเป็นเพื่อนมาตั้งนานก็พอจะรู้ว่าไอ้นี่มันกลัวผีจนขี้ขึ้นสมองทั้งที่มันก็ไม่เคยเจอตัวเป็นๆเลย มึงนี่ชอบมโนจนขี้ขึ้นสมองมึงแล้วให้กูเจอเหรอว่ายายเนียนอีกระสือบ้านนาอะไรของมึงอ่ะกูพกมีดของยายปริกมาด้วยเว้ยเฮ้ยให้มันมาเถอะกูจะแทงไม่ให้ไส้กระจุยเชียวละมึงทำกูไว้แสบนะทำกูอดน้ำอดขนมถ้ายายปริกพากูมาเที่ยวงานเองนะมึงป่านนี้กูสบายพุงไปนานแล้ว บ่นไปเดินฉายไฟฉายไปตามเส้นทางกลับบ้านคืนเดือนมืดมองเห็นเพียงแสงไฟฉายแสงจันทร์ส่องกระทบลงมาลางเลือนเต็มที ยิ่งช่วงไหนเมฆลอยบดบังพระจันทร์ยิ่งแทบมืดมน จู่ๆเสียงสุนัขก็พากันหอนกรูเกลียวรับกันเป็นทอดๆทำเอาไอ้แต้มแทบจะเยี่ยวราดกันเลยทีเดียว มึงจะเบียดกูสิวะไอ้แต้มไอ้ชิบหายโอ้ย กูขนลุกมึงยิ่งกว่าผีอีกตอนนี้เนี่ย มึงเกเรปะเนี่ยมึงคิดอะไรกับกูเปล่า ก็เปล่าเว้ยเฮ้ยกูกลัวนี่หว่าแล้วเนี่ยมึงจะพูดถึงเรื่องผีทำห่าอะไรวะเขาก็บอกอยู่เข้าป่าห้ามทักเสือเข้าป่าช้าก็ห้ามทักผีแต่นี่มึงเล่นพูดซะละเอียดเชียวเฮ้ยไปสาปไปแช่งไปท้าทายเขาด้วยพอนึกแล้วกูก็เสียวเสียวเฮ้ยแล้วทางมันมืดมืดพอโพล่งขึ้นมาจริงๆจะเฮ็ดจังไดล่ะเนี่ยอ้าวนี่มึงพูดอีสานได้ด้วยงั้นเหรอเนี่ยบ้านไหนเนี่ยฮะบ้านไหน บ้ากูแค่ได้ยินคนแถวบ้านเขาคุยกันแค่นั้นเองอะกิ้งก่าภาษาอีสานพูดว่าไงวะน่าจะคิดกับปอมมั้งกูเคยได้ยินข้างคกแหละน่าจะขี้ข้างคากนี่แหละนะพอได้ยินผ่านหูมาบ้าง แล้วถ้าขี้เกียมล่ะอันนั้นกูต้องพูดเฮ้ยมึงถามอะไรวะเนี่ยกูยังกลัวอยู่เนี่ยทางมันมืดๆเนี่ยมึงใส่ใจดิเฮ้ยติดตลกอยู่ได้ <laughs> เชิญมึงกลัวเป็นคนเดียวเหอะกูไม่กลัวแม่งหรอกไอ้กระทรงกระสือเหี่ยวๆอะไรของมึงอะถ้าเป็นผีเด็กนะมึงกูจะปั่นฟรีคิกแบบเมสซี่เลยเห็นไหม <laughs> แต่ถ้าเป็นผีผู้หญิงแล้วก็ มันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งกูจะสวมวิญญาณพี่จืดแล้วก็ไม่ต้องถามหงถามหาว่าให้ยุ่งยากแล้วล่ะ ไอ้จ้อนปากแจ๋วแทบจะตะโกนใส่หน้าเพื่อนถึงแม้ว่ามันจะปากแจ๋วว่าไม่กลัวหากแต่ขนแขนของมันก็ลุกชูชันขึ้นแล้วรู้สึกเย็นยะเยือกที่ต้นคอผิดสังเกต ความเห็นเพื่อนกลัวมันจึงตั้งสติและเล่นมุกตลกพลางๆและเร่งฝีเท้าให้ไวขึ้นอีกไม่ไกลก็จะถึงบ้านของไอ้แต้มแล้ว เสียงลมพัดแรงแข่งกับเสียงร้องแมลงกลางคืนยังไม่เท่ากับเสียงสุนัขที่เห่าหอนและไม่มีท่าทีว่าจะเลิกราง่ายๆ หนักไปกว่านั้นคือเสียงประหลาดที่ไอ้จ้อนขมวดคิ้วประหลาดใจส่วนไอ้แต้มแทบจะเกาะแขนของมันเอาไว้ เฮ้ยมึงได้ยินเสียงเหมือนกูป่ะวะเมื่อกี้อ่ะ เออได้ยินเหมือนกันเขาเป็นพวกหมาแมวมาจับหนูแดกแถวนี้นั่นแหละ หมาเชี่ยอะไรแดกหนูจะกระเชือดไก่อะแต่มันก็เงียบไปแล้วกันเนาะหรือว่ากระสือมันจะออกมากินไก่วะมึงอะ กูก็ไม่รู้กูก็อยู่กับมึงเนี่ยรีบเดินเข้าหน่อยสิข้างหน้าก็บ้านมึงแล้วเกาะแก่กูอยู่ได้กูรำคาญแล้วเนี่ยไป ด้วยถามนิดถามหน่อยทำไมต้องโกรธด้วย ไอ้จ้อนบนมันได้ยินเสียงไม่ต่างจากไอ้แต้มไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของอะไรกันแน่แค่เห็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงของไอ้แต้มอยู่ข้างหน้าก็ค่อยเบาใจพ่นลมออกมาอย่างโล่งอกโล่งใจ แต่จู่ๆกลับปรากฏแสงไฟที่เรืองรองดวงใหญ่กว่าแสงไฟจากกระบอกไฟฉายของไอ้จอน ให้มันสองคนแทบหันหลังไปมองเป็นตาเดียว เฮ้ยนั่นมันแสงหาเลยวะแวบๆผ่านไปทางต้นไม้นั่นน่ะ ไอ้จอนด้วยความที่เป็นคนปากไว มันก็ได้ทักขึ้นมันยังไม่ทันเห็นหรอกว่าไอ้แต้มตอนนี้นั้นฉี่ราดกางเกงไปแล้วด้วยสิ่งที่มันเห็นมันมั่นใจเต็มร้อยแล้วว่าต้องเป็นกระสือบ้านนาแน่ๆ กูว่านะ ไม่ต้องเป็นกระสือแน่ๆเลยกระสือแน่ๆแบบนั้นนะมันชัดมากพวกเราเพ่นก่อนเถอะนะ ไอ้แต้มที่แม้จะกลัวแสนกลัวมันก็ไม่กล้าเดินตามเพื่อนใจกล้าของมันอย่างไอ้จอนที่พร้อมพิสูจน์ทุกอย่าง แต่มันจะวิ่งตรงไปยังเรือนไม้ของตัวเองใครจะว่าทิ้งเพื่อนยังไงก็เหอะ แสงสว่างวูบวาบยังคงสาดส่องลำแสงอยู่ในพงหญ้าข้างทางความอยากรู้อยากเห็นของไอ้จอนแม้ลังเลอยู่นิดหนึ่งเมื่อเห็นไอ้แต้มวิ่งหน้าตั้งโกยแนบหนีไปแล้วแต่มันกลับมุ่งหน้าเดินตรงเข้าไปในพงหญ้านั้นภายในพงหญ้าสูงท่วมหัวมีบางสิ่งที่ไฟฉายสาดกระทบผ่านไปถึง ตอนแรกนั้นเห็นเป็นเพียงส่วนศีรษะที่มีเส้นผมยาวเฟื้อยกลิ่นเหม็นคละคลุ้งบอกไม่ถูกว่าเป็นกลิ่นเน่าจากซากศพหรือซากสัตว์ชนิดใด มือของไอ้จ้อนเริ่มสั่น ลำไฟฉายก็พลอยสั่นไปด้วย มันยังไม่ทันคิดว่าจะยังไงต่อไป ฉับพลันนั้นเองลำไฟฉายสาดส่องกระทบดวงตาแดงกล่ำราวกับสีเลือดที่หันหลังกลับมาพร้อมส่วนของลำไส้ที่ห้อยโตงเตง กระสือ ช่วยด้วยผีหลอก ไอ้จ้อนยืนตาเบิกโพรงเห็นใบหน้าเหี่ยวย่นของกระสือบ้านนาชัดเจน เลือดจากมุมปากแดงจัดท่าทางมันคงอิ่มหนำสำราญไปกับเป็ดไก่ของชาวบ้านขณะที่ไอ้จ้อนกล้ากลัวอยู่นั้นมันก็กวัดแกว่งมีดไปมาด้วย เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยกูฟันไส้มึงขาดจริงๆนะ ไอ้ตั้มไอ้เวนี่ไอ้เฮียเอ้ยทิ้งกูไอ้เพื่อนรักเฮ้ยมึงเพื่อนตายจริงๆมันตวาดเสียงดังผีกระสือบ้านนาลอยสูงขึ้นผ่านหน้ามันไป ไอ้จ้อนตกใจนึกว่าอีผีกระสือจะตรงเข้ามาทำร้ายถึงกับฟันฉับเสียงร้องโหยหวนเจ็บปวดดังขึ้นไอ้จ้อนหมอบลงหลับตามันตกใจกลัวอยู่ จู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้นหลายนัดไอ้จ้อนลุกขึ้นรีบวิ่งออกจากโพรงหญ้าเห็นไอ้แต้มยืนอยู่กับลุงดุยพร้อมถือปืนในมือยังเพ่งตรงไปยังกระสือที่ลอยไส้แกว่งไปมา ใบหน้ามันเจ็บปวดเหลือเกินแต่มันยังแยกเขี้ยวขาวน่ากลัวใส่ มึงกล้าเข้ามาถึงที่นี่เลยเหรอวะ กูจะยิงมึงให้ไส้แตกเลยคอยดูสิ ลุงดุยไม่ขู่ยิงซ้ำไปอีกนัดไส้ของกระสือกระจุยหน้าสั่นไปหมดมันพยายามลอยหนีไปจากด้านหลังไอ้แต้มหันหลังไปมองอีกที มันลอยไปไกลทั้งเสียงร้องโอดครวญ มันหนีไปแล้วครับลุงดุย มันไปได้ไม่ไกลหรอกวะลุงเป่ามันไปหลายนัดแล้วไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตละ <laughs> ลุงดุยคุยฟงก่อนรวมพลชาวบ้านจะแยกย้ายกันไป เว้นแต่ไอ้จ้อนกับไอ้แต้มเท่านั้นที่หันมามองหน้ากันเหมือนเด็กซุกซนที่ยังอยากค้นหาความจริง กูว่ามันลอยไปทางโน้นน่ะ ไปพวกเราไปดูกันเถอะไอ้ห่าเมื่อกี้มึงยังกลัวอยู่เลยมึงทิ้งกูเมื่อกี้ เออนะกูก็อยากรู้ดินะ ทั้งสองคนวิ่งตามแสงนั่นไป จนไปถึงกระท่อมหลังหนึ่งเห็นรอยเลือดหยดเป็นทางมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตู พวกเขาตัดสินใจเปิดผลักเข้าไปดู แล้วมันก็ต้องผงะเมื่อเห็นยายแก่ผมขาวนอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่สภาพเหมือนถูกยิงจนเลือดอาบหน้าทำให้มั่นใจแล้วว่า ยายแก่นั้นคือกระสือบ้านนาที่พวกเขาเล่าลือกันจริงๆและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ไม่เคยมีใคร ได้เห็นดวงไฟ ในยามค่ำคืนอีกเลย